ร้านยากรุงเทพ จัดงานวิ่งการกุศล วิ่งให้โอกาส สองพันยี่สิบห้า ต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม โดยมีแนวคิด เปลี่ยนก้าววิ่งให้เป็นห้องเรียน เพื่อระดมทุนสนับสนุนการศึกษาเด็กไทยขาดแคลนผ่านกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา รายได้ทั้งหมดจากค่าสมัครจะมอบให้โดยไม่หักค่าใช้จ่าย งานนี้มีดาราและเซเลบริตี้ร่วมวิ่งมากมาย รวมถึงครูและเจ้าหน้าที่จากสภาเภสัชกรรม บรรยากาศเป็นกันเองและเต็มไปด้วยพลังแห่งความสามัคคี
ครับก็จริงๆเหมือนอย่างทุกปีอะครับว่าวัตถุประสงค์เราอยากจะส่งเสริมให้คนออกกำลังกายรักสุขภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราพบว่าคนป่วยเป็นโรคเอ่อ เอ็น ซี ดี อะครับโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นนะครับการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยลดปัญหาด้านนี้มากขึ้นนะครับทีนี้วัตถุประสงค์ ที่สองที่ต่อจากนั้นก็คือการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับเราไม่ได้หวังรายได้จากการกิจกรรมเพื่อเพื่อใช้ในประโยชน์ของเราเองนะครับเราก็จึงมองว่าเราจัดเป็นงานวิ่งให้โอกาสแล้วนำเงินค่าสมัครที่ได้เนี่ยครับไปมอบให้กับหน่วยงานต่างๆที่ต้องการโอกาสซึ่งปีนี้ก็มอบให้กับมูลนิธิเก้ากับกองทุนกสศนะครับเพื่อนำไปช่วยน้องที่ด้อยโอกาสที่ขาดทุนการศึกษาด้านการศึกษานะครับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับที่ชวนผมมาวิ่งวันนี้สนุกมากครับ สี่เค แล้วก็มี สิบสี่เค แล้วก็ ยี่สิบสี่ ก็ตัดสินใจอยู่เหมือนกันว่าจะลงระยะไหนดีครับ เพราะว่า สี่เค ก็ เราก็ซ้อมกันอยู่แล้ว แต่ สิบสี่เค ก็ดูมากไปนิดนึง ยี่สิบสี่เค ก็ดูเป็นไปไม่ได้สำหรับผมตอนนี้ <laughs> เมื่อคืนเพิ่งลงจากคอนเสิร์ตมาแต่ว่าสรุปแล้วก็คือได้มาร่วม สี่เค สี่ กิโลเมตรนะครับ ได้ได้วิ่งท่ามกลางเอ่อนักวิ่งที่มี ตื่นเช้ามาหน้าตาแจ่มใสมีแล้วก็มาร่วมงานดีๆ ของร้านยากรุงเทพในวันนี้ก็แค่ สี่เค แต่เป็น สี่เค ที่มีความสุขแล้วก็ประทับใจมาก แล้วก็ขอบคุณร้านยากรุงเทพนะ แล้วก็สปอนเซอร์ทุกๆคนพี่ๆดารานักร้องที่มาร่วมอีเวนต์นี้เพื่อที่จะเอ่อปลายทางเนี่ยนำเงินไปช่วยน้องๆในก้าวเพื่อน้องปีที่ ห้า ร่วมที่เราทำร่วมกับกสศนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ
ก็อย่างวันนี้ตอนเช้าพวกเราได้ได้มาออกกำลังกายนะครับ ได้ก้าวไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้น แต่ในระบบการศึกษาไทยมีน้องจำนวนมากนะครับ ที่ตอนนี้ใกล้จะปิดเทอม มีอีกจำนวนมากปกติแล้วเด็กยากจนประมาณหนึ่งในห้าคนจะไม่ได้ไปต่อในปีการศึกษาต่อไป ช่วงปิดเทอมเป็นช่วงที่สำคัญมากจริงๆสำหรับน้องหลาย ๆ คน ในวันนี้ด้วยเงินที่ได้มาจากการวิ่งครั้งนี้เราจะช่วยเด็กได้ประมาณห้าคนนะครับ ที่สามารถที่จะ จบม สาม แล้วได้ไปเรียนต่อมปลายหรือหรือปวช ในอนาคตเขาอาจจะไปเรียนเป็นเภสัชมาทำงานร้านยากรุงเทพ
ขอบคุณครับ
หรือไปเป็นแพทย์ที่จะดูแลสุขภาพของพวกเราด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกๆก้าวของทุกคนมีความหมายมากๆกับตัวเด็กต่อพวกเราทุกคนในฐานะเรื่องสุขภาพของเราเองแล้วก็ต่อประเทศไทยด้วยครับ
ครับ ก็ก็เป็นปีที่ สาม แล้วนะฮะสำหรับทางร้านยากรุงเทพที่ผมมาร่วม นะครับก็รู้สึกเอ่อเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณทางร้านยากรุงเทพนะครับผมที่ที่เชิญผมมาร่วมแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับนอกจากได้สุขภาพแล้วก็ยังมีส่วนช่วยน้องๆด้วย
ยินดีครับ
เพราะว่าเรื่องการศึกษานี่เป็นสิ่งที่ที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆนะครับต่อเอ่อเอ่อรากฐานนะครับของชีวิตน้องๆด้วยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเขามีการศึกษานะครับก็มีโอกาสที่จะมีการงานที่ดีได้นะครับ เพราะเรื่องการศึกษาเนี่ยถ้าเยาวชนขาดการศึกษาเนี่ยมันมีผลพวงส่งต่อไปถึงเรื่องของปัญหาสังคมได้ เช่นปัญหาอาชญากรรมอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเห็นอาชญากรรมที่เกิดจากเด็กวัยรุ่นเยอะมากขึ้นอ่ะตามหน้าข่าวเนี่ยการศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญที่ที่จะช่วยให้เขาอ่ามี อ่า ได้ใช้เวลาได้ใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่นนะครับ ใช้พลังวัยรุ่นไปในทางที่สร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทางร้านยากรุงเทพมากๆเลยครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
ก็ชื่นใจครับ ผมว่าทุกๆ ครั้งที่ได้ออกกำลังกายมันมีความสุขครับ แล้วยิ่งแบบทุกๆคนมารวมกันครับ ด้วยเจตนาที่ดีครับ เราจะรู้สึกได้ว่ามันเป็นที่ที่น่าอยู่ เป็นสังคมที่เราอยากให้เกิดขึ้น ครับ ก็ดีใจดีใจที่ได้มาเจอพี่ๆครับ ดีใจคิดถึงด้วยครับ ก็มีความสุขครับ หวังว่า น้องๆจะได้สิ่งที่พวกเรา ตั้งใจให้ครับ ผมเข้าใจดีครับ การไม่มี การไม่มีโอกาสการขาดโอกาสมันเป็นยังไงครับ ก็ดีใจด้วยแล้วก็หวังว่าร้านยากรุงเทพหวังว่าพี่ๆพี่ก้าวพี่ตูนพี่ก้าวคนละก้าวทุกๆคนนะครับมูลนิธิต่างๆ จะช่วยทำสิ่งนี้ต่อไปให้มันยั่งยืนนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาวิ่งกับทางร้านขายยากรุงเทพแล้วก็วิ่งกับพี่ตูนด้วย ดีใจที่พี่ตูนเลือก สี่ กิโลนะครับถ้าพี่ตูนเลือก สิบสี่ หรือ ยี่สิบสี่ เราคงต้องวิ่งตามพี่ตูนด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าพอเราได้รู้โครงการว่าวิ่งให้กับเด็กๆเนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่ทางดรได้บอกนะครับเด็กๆหลายคนเนี่ยลุ้นเทอมต่อเทอมมากๆ แล้วก็การการศึกษาสำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างคือการวิ่งเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคนมาวิ่งเนี่ยเราจะมีพลังงานที่ดีส่งต่อกันมากันได้ทั้งครอบครัวนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็เป็นปีที่สามทาง
ครับ
ร้านยากรุงเทพเราก็ขอยินดีแล้วก็ขออนุโมทนากับทีมทุกท่านด้วยนะ
ครับ
เอ่อผมคิดว่าการศึกษา ครับผมการศึกษานะครับมันสำคัญนะครับซึ่งมีเด็กอีกหลายคนที่ยังแบบ ยังขาดโอกาสตรงนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่หลายๆคนได้ได้แบบ ได้มาออกกำลังกายแล้วก็ยังได้บุญด้วยอย่างเงี้ยครับก็ดีใจกับทุกคนนะครับแล้วก็ผมก็ดีใจด้วยที่ได้มาเจอพี่ๆไอดอลของผมครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
สุดท้ายผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับที่ ร่วมกันมาทำบุญกันในวันนี้ พวกเราร้านยากรุงเทพเนี่ยเราไม่ใช่นายทุนไม่ได้มีเงินมากมายนะครับในการมาจัดเราได้เงินทุนจากสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้สนับสนุนเราต่อไปถ้าสปอนเซอร์สนับสนุนเราก็จะจัดได้อีกนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ